เข้าใจว่าคุณคุณหลายๆท่านคงเคยได้ยินคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ใช่ไหมคะ แต่คุณคุณรู้ไหมคะว่าเกษตรทฤษฎีใหม่มีความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรและพวกเราคนไทยอย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกนะคะว่าคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นหลักหรือปรัชญาการทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเราคนไทยทุกคนค่ะ ทรงพระราชทานเพื่อให้ดำเนินการในพื้นที่ทำกินที่มีขนาดเล็กประมาณสิบห้าไร่ด้วยวิธีการจัดสรรที่ดินให้เหมาะสมกับการเกษตรแบบผสมผสานอย่างได้ผลให้เกษตรกรมีรายได้ใช้จ่ายตลอดปีซึ่งการพัฒนาดังกล่าวมีความจำเป็นต้องประยุกต์ใช้ในพื้นที่ตามสภาพภูมิประเทศและสิ่งแวดล้อมให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะเริ่มต้นจากการจัดสรรพื้นที่ในสิบห้าไร่แบ่งเป็นสี่ส่วนคือส่วนที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็ประมาณสี่ไร่เศษเป็นพื้นที่สำหรับปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นพืชไร่พืชสมุนไพรซึ่งจะเป็นพืชผักผลไม้ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่เหลือจากบริโภคก็นำไปขายเป็นรายได้ได้ ส่วนที่สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ใช้สำหรับปลูกข้าวเพื่อใช้เป็นอาหารเพียงพอสำหรับครอบครัวได้ตลอดทั้งปีถ้าเหลือก็ขายได้ค่ะ ส่วนที่สามอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สำคัญค่ะต้องเป็นพื้นที่ที่จัดสรรเพื่อเป็นแหล่งน้ำโดยในฤดูฝนสามารถกักเก็บน้ำได้เพื่อไว้ใช้ในฤดูร้อนหรือหนาวหรือในช่วงหน้าแล้งซึ่งจะช่วยทั้งต้นไม้และการเลี้ยงสัตว์ได้ริมบ่อหรืออ่างเก็บน้ำก็สามารถปลูกกล้วยมะพร้าวได้สร้างรายได้อีกทางหนึ่งส่วนสุดท้ายที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์เป็ดไก่เพื่อมีไข่ไว้กินและเป็นอาหารได้ด้วยเห็นไหมคะว่าเกษตรทฤษฎีใหม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ซึ่งช่วยให้เกษตรกรเลี้ยงชีพได้และหากเหลือจากการกินอยู่ก็แบ่งปันและสามารถขายเพื่อเป็นรายได้สำหรับครัวเรือนได้